ครับก็สวัสดีครับ อยู่กับนอนัทเฮลเราหกล้อซิ่งอีกแล้วครับ ยางระเบิดครับพี่น้อง โค้งนี่เลยครับโค้งที่ผมบอกว่ามันเป็นจุดอับเนี่ย โค้งตุ้ม เรียบร้อยครับ แก้มฉีกเลยนะครับ มันก็น่าจะระเบิดอยู่ครับเพราะว่ามันเห็นลวดเห็นอะไรหมดแล้ว เนี่ยเห็นไหมครับ ดูครับ ไอ้ยางเส้นนี้ไม่ได้ระเบิดนะครับเพราะว่ามันลมมันอ่อนครับ มันเลยยุบไปด้วยกัน แบบนี้ต้องเทดินออกแล้วครับ เนี่ยโค้งช่วงโค้งนี่นะครับมันระเบิดช่วงโค้งพอดี ดีแต่ว่ามันไม่ระเบิดข้างซ้าย มันเป็นข้างขวาครับ นี่ก็เกือบถึงที่เทแล้วนะครับเนี่ย เรายืนร่มครับมันร้อนครับ นี่ครับที่เทก็จะอยู่ปากซอยเลยครับ ตอนนี้ก็กำลังรอทีมแพทย์อยู่นะฮะ ดินยังไม่ได้เทเลยว่าจะ สงสัยต้องได้เททิ้งนะครับดินนี้ รถก็วิ่งไปวิ่งมา เหมือนว่าจะได้เททิ้งข้างๆนี่นะครับแล้วก็วิ่งไปที่บ่อ น่าจะไปได้อยู่นะครับเพราะข้างในมันไม่ได้แตกครับมันยางลมมันอ่อนเฉยๆครับ ตกใจเหมือนกันนะเมื่อกี้ มันระเบิดช่วงโค้งพอดีเลยครับ ตุ้มเดียว เรียบร้อย โอ้ แรงเกิน ก็ตอนนี้เท่าแก่ก็ไม่อยู่นะครับเท่าแก่ไปสุพรรณครับ ก็คงจะไปดูงานดูอะไรเขาแล้วครับ ช่วงนี้ก็ดูรถวิ่งไปก่อนครับ วิ่งไปวิ่งมานี่นะครับไม่ได้ทำอะไรหรอก ครับก็ไอ้ยางนี้ก็มันเป็นยางติดรถมาหรือเปล่านะเห็นพี่วุฒิบอกนะฮะ แต่ว่ามันลอกนานแล้วครับมันเห็นลวดนานแล้วมันก็สมควรแก่เวลาของมันครับ รถนี้มีเทอร์โบหรือเปล่าวีดเลย มาอีกคันหนึ่งครับ สงสัยต้องเทดินทิ้งจริงๆนะครับ ถอยเทข้างๆนี่ละมั้งครับ แต่ก็ไม่มีรถไถมาดันนะฮะ มันขยับได้อยู่นะครับ แต่ว่า ยังไม่อยากขยับครับ วิ่งก็วิ่งได้ครับ ต้องเทดินออก รถรอ เดี้ยงแล้วครับตอนนี้ ตกใจหมดนึกว่าใครมายิงยางครับ ตุ้มเดียวครับรู้เรื่องเลย ข้างนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่า ดอกยางหมดแล้วแต่ว่ามันยังไม่เห็นลวดครับ ต้องใช้ให้คุ้มครับ ดูมิชลินตัวแรกครับนับจากข้างล่างครับ สั่นดอกแดกดอกแดกเลย ไฟเลี้ยวก็แทบจะมองไม่เห็นจริงๆนะครับ โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับ แรงครับคันนี้ ว้าว อือหือ อือหือ เฮ้ย มีเบิ้ลใส่ ถอดธงนี่ไม่ได้เลย เมื่อกี้ก็กำลังไลฟ์สดอยู่นะครับมันก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงหรือว่าได้ยินหรือเปล่าก็ไม่รู้ ดีนะครับมันระเบิดแค่ยาง ไอยางเส้นเดียว ถ้าเป็นคู่แล้วโอ้ยซวยเลยครับ ยางมีครับแต่ว่าอยู่บ้านจะรวยนั่นครับ ต้องเอารถไปเอายางก่อนครับ ไม่งั้นก็มีแต่เทดินทิ้งแล้วก็ กลับไปที่บ่อครับ รถก็วิ่งสวนกันไปมาไปมาครับรถเยอะครับวันนี้ มาอีกหนึ่งคันแล้วครับ ร็อกกี้ครับเดิมๆครับ รถคนแก่ขับนะครับคันนี้ บังฝุ่นหายไปไหนข้างหนึ่งจ้ะ อากาศร้อนมากเลยครับ เป็นเพราะอากาศร้อนนะทำให้ยางระเบิดได้ ก็มีส่วนนะครับ ถนนมันร้อน แต่น้อยครับ รถแรงประจำทีมงาน โอ้ยางแตก ท่ามกลางทุ่งนาครับ ตาน้อยแล้วก็พวกเสียบอยนะฮะ เสียบอยกับน้องนนท์ ไปแล้วครับ ต้มหมอผี ทำอะไรซื้อน้ำปั่นเหรอ เตลิดไปแล้วครับ แต่อยากเห็น รถแรงครับ เป็นไงผลงาน ไอ้ข้างในมันยางลมมันอ่อน ฮะ มันมีรถไถมาดันไหมล่ะ
เดี๋ยวค่อยหาแถวบ้านมาดันก็ได้
มันดำได้อยู่ มันไอข้างในมันไม่ได้แตกด้วยดิ
มันหมุนได้อยู่ บิดหน่อยนัดลงดินข้างนั้นเลย ความรู้
โทรหาแล้วแก ให้พี่ตินว่าไปเอายาง ดำได้ดำมันก็วิ่งเข้าไปในบ่อได้เหมือนกันเลย
วิ่งแบกไปแบกมาทำไมแต่ยางในมันแตกด้วย
เออ
มันจะระเบิดยาก
ยางในมีป่ะ <laughs> มันมียางในดิ
ไม่ แต่ยางข้างในมันแตกด้วยมันลำบาก
เอาครับเรานัดมาเจอเหตุโดนเหตุร้ายนะยางแตกนะ เดี๋ยวพี่
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นอนัทเฮลบรอหกล้อซิ่งด้วยครับ ขอบคุณมากครับ